Hi ร้านโคขุนคุณทองนวลจันทร์สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโปรโมชั่นลดราคาที่ห้องขายเนื้อโคขุนคุณทองสาขานวลจันทร์ 21 กันนะคะ เนื้อตัวนี้จะเป็นเนื้อสันกลางถอดกระดูกเปิดหลังเกรด3บวก จะเป็นส่วนที่นุ่มกำลังดี ลายเนื้อสวยๆ เหมาะสำหรับทำเมนูสเต็กย่างเตาถ่านหอมๆ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดใหม่ ระบุความหนาได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสไลด์ปิ้งย่าง สไลด์ชาบู สามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ ค่าบริการในการตัดที่ร้านไม่มีค่ะ ตัดให้คุณลูกค้าฟรี มีแถมน้ำจิ้มให้ด้วย ราคาขายปกติจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 1,350 บาท โปรโมชั่นลดราคาพิเศษจะเหลือกิโลกรัมละ 1,200 บาทเท่านั้น คุณลูกค้าสามารถแวะมาอุดหนุนที่หน้าร้านได้ หรือว่าจะโทรสั่งที่เบอร์ 0838499339 รีบๆแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ทางร้านพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ โปรโมชั่นลดราคาคุ้มๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สามารถติดตามที่หน้าร้านโคขุนคุณทองได้เลยค่ะ แล้วมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ